พี่การนะครับ the superhero ของเราฮะ ยาว ได้อีก โอ้โห วันนี้กลายเป็น the superhero ของจริง เอาไปนะคะพ่อแม่แม่ให้คนละ100เลยครับผม ทำบุญบ้านเลยครับตอนนี้นะคะโอ้โหโอ้โห โอ้โห รอบ 12 ทีมนะครับหลังจากที่ได้ทำการแข่งขันท่ามกลางองศาที่ร้อนระอุ กว่า 40 ดีกรี กูร้อนเรียกไม่เอาลูกเรียกเราต้องอดทน พี่ซูโม่เก่งมาก แม่คนร้อน มันยังบ่น <laughs> มันยังบ่นไม่หยุดอีกครับผมตอนนี้หน้าไหม้ไปหมดแล้วนะฮะ ดีที่ว่ายังหล่อนะคะผมเลยเป็นสภาพอะไรก็ยังดูหล่ออยู่นะคะ วันนี้เจอทีมโชคชัยในช่วงเวลานี้ ไอ้ยะตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็กแต่ไวนะคะน้องไวนะคะเบอร์ 11นะครับ ไปจนได้ฮะ ไปที่พี่เกมมาที่พี่การ กลับไปที่พี่ซูโม่อีกรอบ อ๋อเร็วๆอย่างที่เขาบอกโอ้โหสายตาว่องไวนะฮะมาเจอเพื่อนอีกครั้งออกไปแล้วเรียบร้อย อ่ะ ต่างคนต่างคงต้องใจเย็นๆนะครับตอนนี้ ใครที่ชนะก็จะได้ไปต่ออีกแมตช์หนึ่งนะครับ ดูทางโชคชัยเขาก็คึกคักกันน่าดูนะครับ พี่ก้าวเตะมุมฮะ พี่ก้าวนี่คือแมตช์สุดท้ายแล้วฮะได้ติดตัวบุญเหลือเรียบร้อยแล้วเราก็จะคิดถึงพี่ก้าวนะครับ พี่ก้าวอีกครั้ง โอ้โห มันจะดูง่ายเกินไปเนาะไม่เป็นไร พี่ก้าวอีกครั้งครับ ได้แล้วล่ะลูกนี้ต้องได้แล้ว ซัดเข้าไปนั่นอ๋อยิงนกครับผม มาที่พี่การพี่การเดาะออกมา กลับไป ยาวยาวโอ้โหสวนเข้าไปนั่นเกือบไป สูงไปนะครับขาสูงไปนะครับพี่เพื่อนนะครับผม ทุ่มข้างครับผมโชคชัยทุ่มข้าง นี่น้องเบอร์ 11นี่เขาต้องมีดีนะเขามาเล่นกับพี่ตัวโตๆอย่างนี้ได้นะคะเขาเร็วเขาคล่องเนาะ ขึ้นข้างอีก เฮ้ยว่าแล้วเชียว ว่าแล้วใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง โอเคโอเคโอเค โอ้ยคึกคืนมากฮะคึกคักมากครับผมคึกคักครับผม เอาแล้วพวกเราคอตกแล้วเอาแล้วเราอย่าไปประมาทเขานะครับบอกเลยนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ไปครับ ไปละพี่เตพี่เตพี่เตโอ้โห สไลด์ครับสไลด์ สไลด์สวยด้วย บอกเลย อ่ะไปขอให้ได้คืนสักลูกหนึ่งไวๆเลยฮะ อ้ยาโอ้โห โว้ เฮ้ย เฮ้ยย่า เยี่ยม เยี่ยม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 การสู้ลูกได้อีก ได้แล้วฮะได้แล้วฮะ แต่เขาให้กำลังใจเพื่อนกันดีนะคะทีมนี้น่ารักนะครับน่ารักน่ารักเล่นเกมเป็นเกมนะครับผม ไอ้ยะ ได้แล้วฮะพี่เกี่ยวได้พี่ได้ไปไปเตะไปเตะยาวหุยสวยขออีกลูก โอ้ยไม่มีเพื่อนมันไม่มีเพื่อนเอามาอีก เอามาฮะเริ่มมาแล้วฮะเริ่มมาแล้วฮะเริ่มมาแล้ว อย่าให้เขาได้ง่ายก็พอนะคะ เอาคืนไม่ได้ง่ายนะฮะ คงธงไว้ที่เสมอก่อนก็โอเคครับนี่มีสูตรซะด้วย อ่ะหมดเวลาที่หนึ่งเท่า โอเคเสมอครับ เด็กๆทีมนี้น่ารักจังเลยอ่ะ ใช่ใช่ใช่ลูกไม่ต้องไปวิ่งตามเขาลูกถูกต้อง อืม นี่เขาเป็นโค้ชกันเองเนี่ยเขาเป็นโค้ชกันเองนะเนี่ย ไปครับสู้อีกรอบหนึ่งครับ ยกหนึ่งฮะ สู้นะก้าวสู้นะลูกได้อีกได้อีกครับ
One, two, three, come on!
พี่การเฮ้ย
ว่ายังไง
เย้ สวยสวยวิ่งให้รอบสนามนะคะรอบหมู่บ้านไปเลยครับรอบหมู่บ้านไปเลย ย่าเขาไปตามหาคุณแม่ก่อนนะคะตรงนั้น เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไปเอาใหม่เอาใหม่ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนั่นคือวิ่งไปขอตังค์แม่นะครับ แม่ให้ลูกละ200เอาใหม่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 ตอนนี้เชียร์ทั้งสองทีมนะคะเพราะว่า เด็กๆทีมนี้เขาก็น่ารักครับ การเล่นเกมที่มันเป็นเกมนี้มันเท่สุดๆไปเลยนะคะ ไปฮะมาที่พี่เกม ที่ พบไล่ ยิง อุ้ย เอาใหม่ลูกเอาใหม่ตั้งเท้าหน่อยลูกเอาใหม่ ตอนนี้เรานำแล้วนะคะ โค้ชก็สั่งให้ลงไปตั้งโซนรับอยู่ข้างล่างนะคะ พบเล่นบอลใจเย็นๆพบ พบเล่นใจเย็นไม่จับสนับแล้วพบ พี่การนะครับ The Superhero ของเราฮะ ยาว ได้อีกโอ้โห วันนี้กลายเป็น The Superhero ของจริง เอาไปเลยค่ะพ่อพ่อแม่แม่ให้คนละ100เลยครับผม ทำบุญบ้านเลยครับตอนนี้นะคะโอ้โหโอ้โห โอ้โหทำบุญบ้านเลยครับเพื่อนเพื่อนอยู่รอดเพราะการนะครับวันนี้ พ่อพ่อแม่แม่ควักเงินให้ซื้อบ้านซื้อรถเลยนะครับ พี่การพี่การ ทุกคนโห่ร้องเชียร์พี่การเอาพี่การยิงไปคนเดียวนะครับตอนนี้ อ่ะสบายใจแล้วฮะหายใจลึกๆครับ เก่งมากลูก พบใจเย็นๆนะลูกนะเล่นใจเย็น ทำไมเขาจะต้องจับสนับอีกแล้วนะฮะณจุดนี้นะฮะสนับตัวเองหายนะฮะ เมื่อไรลงไปในสนามแล้วไม่ได้จับสนับแค่นั้นก็คือแบบ ความมั่นใจเป็น20นะครับ การซื้อบ้านซื้อรถให้เลยนะคะซื้อบ้านซื้อรถให้การนะครับ ดีมากก้าวสู้ลูก ได้ทำได้การฮะ เว็บ ยาวขึ้นไปเจอพบโอ้ย อียัง พบ เจ้า การผลักเพื่อนคืออะไรก่อนนะคะตอนนี้ การที่เราเอามือผลักเพื่อนตลอดเวลาคืออะไร เฮ้ยพี่เบียร์ครับขอโทษค่ะ สวัสดีครับขอโทษค่ะทางบังลูก เรามีการอัดฉีดนักกีฬานะฮะมีการอัดฉีดนักกีฬานะฮะ เลิศจริงๆนะคะ Happy birthday to you เริ่มมีอัดฉีดแล้วนะฮะเริ่มมีอัดฉีดนะฮะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเล่นกันตายเลยอย่างนี้เล่นกันตายเลย